สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่งาน Thailand Game Show ที จี เอส สองพันยี่สิบสาม และนี่ก็คือ ResZy เอง วันนี้รับบทเป็น Viper ดิเกะนะคะ จากเกมดิเกะนั่นเอง แล้ววันนี้เราก็มาเดินสำรวจงานว่ามีเกมอะไรบ้าง ซึ่งแน่นอนว่าขึ้นชื่อว่างานเกมก็ต้องมีเกมหลากหลายมากมาย ที่เขามานำเสนอในงานกันเต็มไปหมดเลย อันนี้ก็คือต่อคิวจะเล่นตู้กาชาอยู่นะทุกคน อ่า พนักงานเขาก็บอกว่า นี่นะคะน้องสแกนตรงนี้นะคะ แล้วก็กดจิ้มตรงนี้ตรงนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วก็เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ได้คีบตุ๊กตาเรียบร้อย อยากได้มากเลย แต่ว่าที่คีบมันวืดไง ก็เลยบอกพี่เขาโบกมือบ๊ายบาย พี่เขาก็เข้าใจว่าเราไม่ได้แหละ โอเค แล้วก็เลยบอกใส่กล้องว่า ขนม นี่ ปิดกล้อง ตัดมาที่บรรยากาศงานในตอนนี้ คือคนแน่นมากนะ เอาจริงแล้วอะ คนโคตรแน่น แล้วก็จะแบบ อันนี้คือตัดภาพมาวันที่สองอะนะ เออ อันนี้เขาเป็นเอมิเลียจากเรื่อง Re:Zero นะทุกคน จริงๆนางคือนางเอกนะ ไม่ใช่เลมซะหน่อย ฉันเชียร์เอมิเลียนะ อ่ะ ตัดภาพมาต่อ ตัดไปจาก ตัดไปจากตรงนั้นก่อน เนี่ย คนเยอะมาก แล้วแน่นอนว่าก็มีคนดังมา มีพี่แป้งซีบิง แล้วก็มีคนอื่นๆอีกมากมาย แต่เรา เอฟ ซี พี่แป้งมาก มันจำกัดคิวแค่ สี่ร้อย คิวอะ แต่เราไม่เคยทันเลยนะทุกปีอะ และปีนี้ก็ไม่ทัน เลยได้แค่แอบถ่าย นี่คือบูธพี่แป้ง ที่พี่แป้งอยู่คนเยอะมาก แล้วติดกับห้องน้ำด้วย แล้วก็มีคนดังอีกมากมายเลยนะ ทั้งที่เราไม่รู้จักด้วย แล้วก็ ทั้งที่เรารู้จักด้วยนะคะ แล้วก็ อันเนี้ย พี่แป้งสามป๋อง เราถามว่าเราได้ดูไหม ดูบ้างนิดหน่อย แต่ว่าไม่ได้อะไรขนาดนั้น เอ่อ พอเจอตัวจริงเขาดูพูดน้อยมากเลย แล้วเราก็มาแวะมาที่ บูธเกม เกมอะไรอะเหรอ ถ้าเห็น Facebook ก็จะรู้ว่าเป็น Arena Breakout ยังไงล่ะ เขาไม่ได้โฆษณานะ นี่มาฝึกเล่นเฉยๆ ด้วยความมือใหม่อะ เฮ้ย มันอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าวะ เฮ้ย จะยิงแล้วนะ ขอเข้าโหมดเกมแป๊บนึง ขอจริงจังเกมมิ่งก่อน โอเค จากนั้นเราก็มาที่การถ่ายรูป แล้วก็ไปบังบูธเขา คิดว่าเป็นบูธตัวเองไปละกัน เสร็จแล้วเราก็ไปนั่งบัลลังก์ เกมอะไรไม่แน่ใจลืมเหมือนกัน เอาเป็นว่าเราโพสท่านี้แล้วก็ท่านี้ โพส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 แล้วก็ได้รูปออกมา แชะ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  ตามนี้เลยทุกคน รูปไม่ได้แต่งนะ นี่คือรูปสดจากการถ่ายตอนนั้น อันนี้ก็คือรูปรางวัลที่เราได้ไปจับมา ถ้าอยากดูเต็มไปดูที่เฟซจ้ะ